เอ้ยไลฟ์สด ไลฟ์สด
ไลฟ์ไม่พูดอ่ะ
เดี๋ยวแม่โมคนพูด เดี๋ยวให้แม่โมคนพูดหน่อย แม่โมอ่ะนี่
แต่ว่าน้ำมันรวย
อหย่างน้อบัดนี้
อะไรอ่ะ
โอ้ขึ้นแล้วเอามาให้เสยบัดนี้
เอา อุ้ยตายแล้ว
เจ้าของซ่อง
เจ้าของช่องคือบ่อันนี้
ขึ้นแล้ว
สวัสดีค่ะเอาคือบ่ตั้งขาล่ะมาวัดเฮ็ดแม่เฮ็ดจังใด เวทีเพชรลำเพลินอ้าวพ่อวุฒิคือบ่ไปอันนั้นคือพ่อวุฒิคือบ่ไปฉายข้างหน้าเสียวมาตั้งไว้จังซี่บ่บ่มีผู้ใดเม่นมาเลย มาสิไล่ให้เอา
เอาสูงขนาดไหนล่ะ คำว่าสูงแล้วแต่สูงขนาดไหนอะครับ
มันสิเห็นเอานั่นล่ะอ่ะบ่เห็นมีคนเม่นเด้
เอาตามความ ที่ได้บ่ต้องก้มต้องนั่นหลาย เอาตามความสูงของ
เราต้องล็อกตรงไหนไว้อะ
ล็อกนั่นแหละครับหมุน
มันลื่นอ่ะมันยังลื่นตรงไหนน่ะ
มันอาจสิหมอยแล้วหรือเปล่า
หมุนตรงไหนล่ะมันไม่มี
มันแบบหวานแล้วหรือเปล่า
เวทีก็กำลังตั้งเดี๋ยวมันเดด
ฮะขอบคุณครับผมโอ้ยขึ้นยากน้ำแต่น้อง <laughs> ขอบคุณครับ
มาเด้อพี่น้องอันนี้หลังเวทีลุงตู่ป้าหน่อย
เกรงใจ เกรงใจเกรงใจ
ทิพย์ก็เอามาเรียบร้อยแล้วหลังเวที โอ้หนักมากเลยเก่งจริงๆเราไม่ขยันนะเรา
เดี๋ยวเข้าไปช่วยนั่งพักก่อน
อืม อากาศร้อนมากเลยเนี่ย อบอ้าว กดไลค์กดแชร์กดถูกผู้ใดมาในช่องแน่เนาะบ่มีผู้ใดเมนเลย อากาศมันร้อน เต้นอย่างนี้มันดูดความร้อนมัน
แม่น อมความร้อนไว้ในนี่หมุนอยู่เนี่ย แล้วผมนั่งอยู่พุ่นพออยู่ มันเป็นใกล้น้ำแล้วมันแบบ
แม่น
ยิ่งค่ำผมก็ว่ามันสิอยู่
สาดก็มีตัวอยู่หั่น
เพราะว่ามันปลิวน้ำมาความเย็น มันปลิวความร้อนมาได้นี่
ต้องไปนั่งอยู่ห่มพุ่นบ่
แค่นี้มีพัดลมอยู่
เออมีพัดลมพัดลมพัดไปบ้าววิทย์อยู่ไสซั่น
ดีแต่มีพัดลม แล้วไปจอดรถทั้งไหน
เนาะ
เห็นแล้วขับรถไปอยู่
หลังเวทีเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดละไปเบิ่งเพชรลำเพลินมื้อแลง
มีความหลังบ่ร้อยเอ็ดเขาเป็นหยังคือมีหมอลำหลายแต่อีแม่กับพ่อใหญ่เพิ่นก็มีคณะหมอลำก็อยู่ร้อยเอ็ด
คณะอิหยังคณะอิหยัง
มงกุฎเพชรแหมแต่กี้แหมแต่ว่ามันบ่มีดังในโซเชียลดอกเพราะมันแต่เก่าแล้ว
อืม
เขาเจ้ารวมกันแต่กี้นะ วันนี้แม่เลาเพิ่นบ่อยากเป็นหมอลำ หนีกรุงเทพพู้นลงกรุงเทพ
พิมพ์ใจซื้อเงินสดเลยเด่น
ชื่ออิหยังครับ
618ออกรถป้ายแดง
อ๋อ
ฟอร์จูเนอร์
เจ้าคือมีเงิน
ล้านสามพะนะ โอ้ยก็เก็บกับแพงเอามันก็มีตัวเนาะ ไปออกล้ำซุมื้อมันก็สิเก็บสิแพงเอาตัว
มันเก็บได้ก็ได้อีหลีแหล้ว ศิลปินเนาะ
ได้เพิ่นใช้เงินเป็นเพิ่นใช้เงินเป็น
ได้หน้าเวทีคืนหนึ่งนี่ก็บ่น้อยแม่นบ่ล่ะ
ทิปได้หลายอยู่เนี่ย มาเด้อพี่น้องซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดเด้อเพชรลำเพลินเด่นอยู่ปราจีนเด้อมื้อนี้
ไลฟ์สดเหรอ
โควิดเด้อ
เจ้าของช่อง
คือเจ้าของช่อง
ขึ้นแล้วก็มาโยนไป
บ่มีคนอันนี้เด้อล่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยสิมาฮ้อนมันฮ้อนเพิ่นนอนอยู่
กินเบิดเลยเด้อนะแม่โม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เพิ่นพักผ่อนอยู่
แม่น ช่องพอบุญคนเราบ่ค่อยหลายคนบ่ฮู้จักปานใดบ่มาแจ้งเตือนมันจังได๋
เราบ่ค่อยไลฟ์ก็สิบ่ค่อยแจ้งเตือน
แม่นของลุงตู่คนคือมาหลายอยู่
ขนาดของแม่ซุมื้อ
แม่น
คันแม่บ่ทักมาผมทางข้อความบางมื้อบ่เตือนผมนะ
ยาน้อยปาวูตีเล็กมาฮอดแล้วค่ะคนทำสวนสวัสดีค่ะ ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วแต่แดดมันฮ้อนลุงตู่กำลังทำการแสดง โอ้ยแป้นลุงตู่คือเก่าค่ะแต่ลุงตู่เปลี่ยนใหม่ได้แล้วน่ะ บ่ อืม
ได้ฟังกันโมโมมีหลายๆที่ผมงามที่แรก
อืม อืม แม่น้อย พูนพูน พุ่นสองหนุ่มสองมุม พุ่นนั่งอยู่พุ่นเจ้าของช่อง
ตรงนี้มีพัดลมครับ
ตรงนี้มีพัดลมนะคะ มามามาเอาลมมาเอาลม
ผมมาอาศัยพัดลมเพิ่นเนาะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ร้อนนั่งที่ตรงไหนต้นมะม่วงอีก
ก็เริ่มมีลมมีหยังอ่ะล่ะพี่น้องแดดมันร้อนแฮง ทีมเวทีเพิ่นกำลังเอาจอหยังขึ้นไปติด ทันแน่ งามล่ะ เวทีก็สิเรียบร้อยแล้วแล้วแต่ติดจอติดหยังตัวบานติดฉากติดหยังตัว แม่เจ้ยได้มาติดฉากให้เพิ่นบ่ล่ะแม่หน่อยเฮ้อได้เฮ็ดบ่เพิ่น
มาแล้วนอนนั่นอยู่วัด แล้วมานี่มันบ่เราไปนอนวัด
มันร้อนเนาะหม้องคนวัดเพิ่นสิเย็นกว่า
เออเดี๋ยวเรา ว่าตื่นแล้วเด้ เออคุณน่ะอยู่ทางพุ่นแจกทางพุ่นก็รับทางพุ่นเอาตัว
ได้คลิปหนึ่งแล้วเด้อผม
บ่
ลงแล้วเด้อ แต่ว่าได้คลิปยาวบ่ได้เพราะ ร้อน
แม่นอยู่ไสน้อ
น้อยๆแน่ๆก็ลงไปแหละเพราะว่ามันบ่ได้เป็นช่องหลักผมแต่ว่าก็อยากช่วยเพิ่นน่ะเนาะ
อืม
ช่อง Vlogging ผมน่ะมันเฮ็ดเงินได้แต่หั้นบ่ได้ลงคลิป
นี่แม่วัดตรวจสอบเบิ่งดูของแม่
มันจะประหยัด
เบิ่งหม้องใด
ถ้าเขาออกตัวนี้มามันจะขายได้
เบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันอยู่ใน
อันนี้หลังบ้านเด้ล่ะสตูดอันนี้มันก็นี่เออนี่เด้นี่แหมนี่แต่เด้นี่แหม
บ่แม่น นั่นคือกันบ่ ก็เบิ่งวิเคราะห์ข้อมูลวิเคราะห์อันบ่ อันเดียวกัน
นี่เด้ข้อมูลวิเคราะห์
เนี่ย มาเจออยู่นี่ รายได้เนาะมาเบิ่ง เนี่ยขึ้น บัดนี้เจ้าก็รอแค่นี้ล่ะ
หือ
รอกิน
อันนี้เงินไทยเด้
แต่ว่าจดหมายมาแล้วเจ้าเบิ่งหยัง
จดหมายบ่ทันมา
เจ้าเบิ่งดี เบิ่งดีๆเด้อ บ่แน่มันสิอยู่แบบกล่องจดหมายหรือเปล่า
จดหมายบ่ทันมา
ถ้าบ่ทันมาก็รอ พอส่งมาให้เขาก็สิแบบเราตั้งแล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เรายังบ่ทันได้มีบัญชีให้เขาโอนเข้า 151 บาทหรือ151เหรียญนั่น
เฮ็ดบาท บ่แม่นเหรียญ
คันแม่นเหรียญก็โอนเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่ามัน100เหรียญก็โอนแล้ว
แม่น มันจะเหลืออะไร
ตัวดำเหรอ คุณน้องตัวดำ
ถ้าเกิดผมมันต้องเปลี่ยนบัญชีเดะถ้าผมเวลาผมสิไปช่องหลักผม ของผมก็มีบัญชีหลัก Vlogging เนาะ
พี่น้องอยู่ไสมาเด้อพี่น้องซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดเด้อ
เนี่ยขนาดผมบ่ค่อยได้ลงคลิปมันยังมีคนติดตามเป็นพัน10คนในช่องหลักผม เนี่ย
เอามันคือคนมาแต่ไสติดตามกระดอกกระเดีย
ก็มาเรื่อยๆผมเฮ็ดโดนแล้วเนาะ 2-3 ปีแล้วอันนี้รายได้โดน ขนาดผมไม่ลงคลิปเลยถึง12 เหรียญ
อืม
ช่วงนี้ไม่ลงคลิปเลยแต่ว่ามันมีคลิปต่อก็เลยเอาลง
เคยได้เงินออกมาหรือไป
ได้2-3 เทื่อแล้ว แต่ว่ามันบ่ได้ทุกเดือนเด้อเพราะว่าผมก็ลงแหน่บ่แหน่จั่งซี้เนาะเดือนนี้บ่ได้ดอก
อืม
อีกจักเดือนบ่บัดนี้12 เหรียญนี่ก็สิพอร้อยนี่นะ
อืม
คันผู้ใดลงจั่งน้องโลโก้เพิ่นขยันถ่าย
ขยันเฮ็ดคลิปเนาะ
มันก็สิได้เร็วแม่นบ่ล่ะ
อืม
พอเวลาเรานั่นก็กลับไปเว้าเพชรลำเพลินกลับเปลี่ยนบัญชีแหละ
หือ คันนี้ของผู้ใดสุมาลำ
แล้วแวะที่
วัดพ่อใหญ่ข่อย
พ่อใหญ่ผู้ใด
เยอรมัน
พ่อใหญ่ผู้ใด
ที่เรามาจีบแม่อยู่ดิ
ที่มันเป็นมาดามเนี่ย ก็ดีก็คันคุยกันเข้าถือคอกันเนี่ยบ่ได้ผิดเสียหายเดะล่ะ ไปโลดไปเป็นมาดามมาดาม มาดามอิ๋ว
เรามาจีบเราว่าเดือนหน้าฉันจะกลับบ้านเกิดจะนะเมษาแล้วว่าเออเดี๋ยวจะโอนเงินมาให้นะ
คู่กันกับมาดามแดงพอดีแหละอันนี้มาดามอิ๋ว
สวัสดีค่ะปุ๊กลุกปุ๊กลุกคือบ่ได้มานำเขา
สิไปอยู่เมืองใดอะแดงอยู่อลาบามาตอนนี้ไปอยู่เมืองใด
เพราะว่าประเทศเยอรมันประเทศนี้เป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวมากเลยที่เราส่งมาให้ก็เลยไปถามน้องพิม
แล้วคุณภาพชีวิตดีครับเพราะว่าผมเคยรู้จักกันพี่เพิ่นอยู่บ้านแถวบ้านแล้วเขาเจ้าไปอยู่แล้วเยอรมัน
แต่ว่า เราแก่กว่าแม่10 ปี
ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันได้คนเยอรมันคือคุณภาพชีวิตความเท่าเทียมกันก็หลาย
เราว่าเราสิมาเดือนธันวา
คือจั่งทางอเมริกาเห็นบ่ช่วงนี้มันสิมีเหยียดเด้เหยียดคนเอเชีย คือมองคนเอเชียแบบต่ำกว่าหลายแต่ว่าถ้าคนเยอรมันคือเท่ากันเลยเท่าเทียมกัน <laughs>
กำลังกินกำลังอยาก บุกลุกบุกลุกมาแม่บุกลุก
นั่นหนองไปต่อยอยู่ ต่อยสวนๆอยู่
สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านมื้อนี้ FC มาหลายเด้อพี่น้องเด้อมันไกลกทมเนาะปราจีนมันบ่ไกลแค่บ่กี่ร้อยกิโลก็มา
ถ้าขับรถตามแน่ก็2 ชั่วโมงกว่า
อืม
ก็ฮอดแล้ว มีคนเม่นบ่
มีปุกลูกเข้ามาคิดฮอดเด้อปุกลูกเด้อพ้อกันวันที่เท่าใดล่ะปุกลูกตลกผู้ใดสิบ่สนใจ
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มา บ่มาบ่ครับมื้อนี้ปุ๊กลุกบ่ได้มา
ปุกลูกบ่ได้มา แดดมันร้อน
แดดร้อน นึกว่าเพิ่นเว้าเล่นเด้อล่ะ ว่าเบาหวานขึ้นอยู่เดะยามไลฟ์ยามหยัง เป็นแท้เป็น คันแนวหมู่นี้ มันเละโรค
พู้นผู้ใดไปย่างตลาดพู้นไปย่างตลาดซื้อของกินของอยาก แต่ขนาดบ่ไลฟ์ก็ยังอันนั้น
แต่ว่าอย่าเพิ่งมีหัวใจมันเกี่ยวโยงกันหมดเลย แม่นโรคไอ้ทางเลือด
ใส่เว้าบ่เป็นได้ใส่เครื่องแปลเอา ใส่แนวแปลบ้านเขาตอนนี้มันก็หัวกะเช้าอยู่ล่ะมั้ง
ใช้อิหยังอันเว็บหรืออิหยังคือแอปหยังแปล
ก็มีเขาโหลดอันนี้เครื่องแปลมาไว้แปลภาษานั่นเด้
บ่ผมบ่รู้นะผมสิโหลดนำอันนั้นเครื่องแปลแอปแปลน่ะ
นี่ บ่นี่สมมุติเรามันพิมพ์ไปมันก็สิเข้าเครื่องแปลจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวสิบอกเลาว่า
มันบ่มีแอปบ่
มี
มันแอปใดบัดนี้ผมสิได้โหลดเด้อ เดี๋ยวนี้ก็คุยเล่นๆไปแบบฝึกภาษาไปอยู่นะ
นี่เด้น้องว่าสมมุติเราเขียนเป็นภาษาไทยไป
ครับ
มันก็สิแปลเป็นภาษาเยอรมันทัน
ถูกบ่แปลถูกบ่ ได้เคยตรวจสอบบ่เราสามารถตรวจสอบได้บ่ว่ามันที่มันแปลว่าแปลไปนั่นถูก
ตรวจ ตรวจได้
100%
มันคือบ่บอกว่าทั้งหมดวะ
ย้า นมันแปลแบบ ความหมายบ่ตรงกัน
เดี๋ยวเด้อเราสิไปแปลเด้อ
ปฏิว่าเขา
เราสิ
ฉัน
แม่นๆลางเที่ยเขียนผิด
ฉันอยาก ฉันอยากฉันต้องการเจอเธอมันสิแปลเป็นฉันไม่อยากเจอเธอ <laughs> อันนี้สมมุติซื่อๆเด้อ
มันคือบ่มีหม้องวางเนาะ
ผมก็มีแอปแปล แอปข้อความแต่ว่ามันใช้บ่ค่อยได้ปานใดแปลบ่ค่อยถูก
แน่บัดว่างหันเข้าไปหม้องแปลเราสิแปลก่อนนี่คือบ่ได้ นี่ดิฉันเขียนไปว่าตอนนี้ฉันมาถึงสถานบอกว่าวันนี้ฉันจะไปดูคอนเสิร์ตนะอย่างสิแหม แต่เบิ่งแล้วเราก็สิตอบมาที่บ้าน นี่เราอ่านแล้วเราก็สิตอบมาเพราะเราเกษียณแล้วเราอยู่บ้านซื่อๆ
คนต่างประเทศเพิ่นหาคนดูแลอยู่
คุณปิมสวัสดีค่ะ สวัสดีหลังเวทีเด้ออากาศร้อนค่ะคุณปิม FC เฮา ไปแม่ไปกินข้าวแม่ย่าน้อยอุตส่าห์เอามาส่งน่ะผัดมาน่ะคุณวรเชษฐ์ที่พ่อวุฒิน่ะ เวทีเวทีเวทีเด้อพี่น้องเด้อคุณ
ค่าใช้จ่าย
เขาไม่มีเขาฟรีจ้ะ ฟรีจ้ะวันนี้ย่าน้อย เออย่าเขากำลังหาอยู่หาให้แกหน่อยแฟนผู้ฮู้อยู่ผู้งามนะมันอยู่ตรงไหน
รูปยาวขาวใหญ่
แล้วลงมาส่งอย่าง ก็อาจจะบอกไปกินดอกฟ้าเรามาลงมาส่งเลย
เอาแบบงัวขาวสิ ว่าอย่างแบบครับครับแบบนี้ ก็ต้องรู้ทันกันนะ ไอ้ย่า ก็ต้องเอาแบบรู้ทันกันแมันบ่
หมู่บ้านน่ะพ่อใหญ่สอนนี้คือกันก็เคยคุยกันนั่นล่ะเราก็ทักมาเฮ้ย เธอเป็นยังไงมั่งเธอโดนไหมอะไรนี้ไหมฉันเห็นข่าวออกเมืองไทยแผ่นดินไหวอย่างสิเขาก็ว่าไปไม่เป็นไรฉันสบายดีเออ
เธอปลอดภัยไหมวะสิ
เขาบ่มากันนั่น
โดนบ่โดนก็ได้แลนตึกละเมื่อวาน แผ่นดินไหว แลน
แลนลูกข่อยก็แลนจากฉันนี่หยังคือกัน
กำลังประชุมอยู่ มันจังซี่แหมคือจังหัวเฮาสิวันไหว นึกว่าเป็นเจ้าของไปกินข้าวมาใหม่ๆ
เป็นโรคลูก
นึกว่าน้ำมันสิบ่ทอกันแล้วมันเป็นแดงๆนี่นะ นึกว่ามันเจ้าของสิวูบบ่แม่นแท้
ผู้ใดสิว่าวูบคือกันแท้ๆเลยแต่ขึ้นไป
นะ บัดนี้ พี่ผู้หญิงเพิ่นนั่งอยู่ข้างๆเพิ่นว่าฮะมันแผ่นดินไหวเดี๋ยวนี้กำลังวิ่งเอ้าที่นี่ไปฮู้จะได้ว่าจังซี่นะบัดนี้ทุกคนก็แล่น
สวัสดีนะคะพ่อฮักโจมาหอดจอดถึงแล้วเด้พี่น้องพี่เวทีอยู่นี่เด้บ่ได้ตัวเด้สถานที่จริงเด้นี่
แล่น มันบ่แม่นแล้วแหมบ่แม่นน้ำในหูบ่ทอกัน มันแผ่นดินไหวซั่นดอก
แต่อากาศมันร้อนออกไปบ่ได้แหมพี่น้อง
พอไปเบิ่งข่าวอนาถใจ
อากาศมันร้อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
จักว่าแฮงคักอยู่แต่ว่าเราตึกมันสร้างได้มาตรฐานบ่รู้นะ
ชนะทิพย์ก็กำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ครัวเด้อพี่น้องพุ่น
คำว่ามาตรฐานบ่เท่านี้ล่ะ
ที่กำบอกดอกไป
ครัวครัวครัวเขากำลังเฮ็ดลูกชุงลูกชิ้นสิให้ลูกๆเต้าๆกิน
เพราะว่าตึกอื่นก็มีสร้างจังซี่นะ ตึกนี้คือสิพังเลยแบบบึ้มที่เขาเดียวนะ
อากาศมันร้อนพี่น้อง อากาศมันร้อนมากเลย
มันตึกสั้นตึกอื่นคือบ่พังแม่นบ่
เอ้าทำไม
ตึกอื่นก็สร้างหลายเรือนนะ ผมว่ามี เอาลงกินกันนี่แหละ อยู่นี่กินไหนกินนอกกันนี่แหละ
จ้า ถ่ายเอากุ๊กกุ๊กกุ๊กเหรอ แม่นอากาศมันร้อนคัก คุณเดี๋ยวไอ้ชนะทิพย์เราขยันมากเลยน่ะเรา มาต้มลูกชิ้นลูกหยังอีหยังของเราพุ่น ขอบคุณมากสำหรับกุ้งจ่อม
ได้กุ้งจุ่มแล้วใช่ไหม
ได้กุ้งจ่อมร้าวชนาทิพย์เอามาฝากค่ะ
วันที่ 4จะ
ฮ้อนโพดฮ้อนโพหยาดเป็นลม
งานเขามีวันที่ 4
อากาศมันร้อนมากเลยอ่ะ คุณเขากำลังตั้ง LPG อีหยังอยู่โทรศัพท์พอวุฒิเนี่ยคันฮ้อนมันสิดับบ่เนี่ย
พ่อว่าอะไร
พอวุฒิ
ใช่
มาเด้อผู้ใดอยากเบิ่งหลังเวทีอากาศร้อนก็สู้คักเด้
ยังมาบ่เห็นตาหน่อยไร
เพิ่นก็สู้คักเด้เนี่ย มันร้อน
ทุกคนผู้นั้นก็ได้เลยเอา
ถ่ายคลิปบัดติ
ผู้ใดอยากกิน
ตาหน่อยบ่ได้ขายน้ำ
บ่เล็กน้อยเขาขาย
เออเด็กน้อยขายถึงไอ้โต้เนาะ
จ้ามัน
ถึงขา
อากาศมันร้อนโทรศัพท์มันจะไหวบ่ล่ะ
เอาก็ตักกินของคุณแม่ไป
ครับผม เอาตามนั้นแหละครับ
เฮาอยู่ไก่ เฮาอยู่ไก่เฮียนเราอยู่เขาเฮาหลาย
สวัสดีครับ
เฮาอยู่ไก่เฮียนคุณแม่สุภาพบอกเด็กหน่อยให้มันพากันไล่กินเฮาก็กินของคุณแม่นั่นล่ะ
แล้วบ่ออกไปข้างนอกแล้วเนาะบ่ออกไปน้ำ
บ่แล้วบอก
ออกไปบ่ได้หรอก อยู่พักผ่อน
บ่เพื่อนหัดแล้วก็ไปหาหมอหมออยู่หมู่บ้านเด็ก หมอแล้วไป
พักผ่อนซะบ่ออกไปน้ำหมอลำบ่ได้พักผ่อนเต็มที่
คันแม่นเราได้เงินเราก็สิอยู่ เราได้
ถึง YouTube แล้ว
มื้อแลงแม่ค่อยไล่เครื่องมันร้อนแม่นอยู่ อากาศมันร้อน
ก็เกษียณปี26 67 68
อากาศร้อนร้อนพี่น้อง
17ปีแม่วันที่
โทรศัพท์อะเราขึ้นแป๊บเดียวก็ไล่เด้
ซ้ำแม่ผม แม่ผมก็เกิด 2500
โอ้ยพ่อวุฒิโทรศัพท์พ่อวุฒิ
01แสดงว่าเป็น
พ่อวุฒิ
น้องแม่ผมปีหนึ่งแม่ผมปี 050
จะพ่อวุฒิ จะลงไลฟ์เปล่าไม่ค่อยมี
เราอันเราก็เรียก
เพราะว่าร้อนมากเลย โทรศัพท์มันร้อนอ่ะ มันไม่ไหวแล้วนะโทรศัพท์ขอลงไลฟ์นะคะ โทรศัพท์ร้อนมากเลย อากาศมันร้อน
ร้อนเลยแหละมีแต่มันจะระเบิด
ขอบคุณค่ะ
สงสารโทรศัพท์